ตอนนี้เรากลับ มาถึงวัดมกุฏวิมุตติคีรีหรือว่าวัดภูขาดหลังจากที่เราไปที่อำเภอน้ำหนาวอำเภอภูผาม่านอำเภอคอนสาร3 อำเภอแล้วก็มาที่อำเภอชุมแพ4อำเภอไปตามหาเด็กไปบวชเรียนเรียกกันว่าไปใส่ไซไว้ แล้วเราก็จะไปยามไซก็คือจะไปดูว่าไซเนี่ยจะมีปลาเข้าไหม ก็ปรากฏว่าไปใส่ไซปุ๊บได้ปั๊บอยู่คนสองคนแล้วก็จะต้องตามไปยามไปเยี่ยม ไปดูไซอีกว่าจะได้หรือไม่ตอนนี้ยืนอยู่บน หน้าผาของวัดมกุฏวิมุตติคีรีหรือว่าวัดภูขาดที่เห็นทิวเขาอยู่เป็นป่าอยู่ตรงโน้นเป็นป่าอยู่นู้นน่ะคือ ที่ปรากฏธุดงค์ของพระนักศึกษามมร.วิทยาเขตอีสานในช่วงธุดงค์ของทุกปีเนี่ย พระนักศึกษาโยมนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก จะมาปรากฏอยู่ในป่านี้จะให้ปรากฏอยู่ในป่านี้เลยก็คือไม่มีกุฏิให้อยู่ในป่านี้ปรากฏอยู่ก็ เป็น บริเวณที่สวยงามมากตรงยืนอยู่นี่คือกุฏิบนหน้าผา กุฏิพระเถระกุฏิพัดบนหน้าผา นี่ก็ <coughs> จะเห็นทิวทัศน์สวยงามเป็นป่า เมื่อเดือนปลายเดือนเมษาที่ผ่านมา15 วันพระนักศึกษาของมมร.ที่เข้ากรรมฐานก็อยู่ในป่านี้ ลึกเข้าไปด้านหลังลงไปเนี่ยอยู่ในป่าเลย ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรม กลับมาสรงน้ำแล้วจะออกเดินทางไปที่ จังอำเภอชุมแพอีกเพื่อที่จะไป ดูอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ติดกับภูเขา แล้วก็จะกลับขอนแก่นในวันนี้ตอนเย็นแล้วก็วันพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยจะมีการสอบวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของมมรวิเขตอีสานจะต้องไปนั่งอ่าน เล่มวิทยานิพนธ์เพื่อที่จะเป็นกรรมการสอบก็เลยต้องกลับ
ขณะนี้เราเดินทางอยู่บนเส้นทางที่จะเข้าไป เมืองเวียงเก่าเพื่อที่จะไปหาเด็กอยู่ใน ภูเขาหุบเขาอีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็กำลังเดินทางในช่วงบ่ายของวันนี้ ก็ยังมีภารกิจที่จะต้องออกตามหา เรา เชื่อใจไม่ได้ว่า เด็กๆที่เราหาไว้เนี่ยจะไปกับเราหมดเพราะว่ามันเป็นช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วย เราก็ต้องหาเผื่อไว้ด้วย ก็ไปอีก ในช่วงบ่ายของวันนี้อากาศหมู่บ้านวังมูล หมู่บ้านที่เราได้เดินทางเข้ามาหาเด็กไปบวชเรียน เขา หน้าป่าเขานี่สุดยอดมากเลยเรากำลัง จะไป ไกลกระท่อมนาริมเขา ของบ้านของเด็กที่เป็นเป้าหมายที่เราได้สอบถามว่ามีเด็กป.6 อยู่ คนสองคนในหมู่บ้านนี้แล้วก็ เราตามหาเด็กคนหนึ่งที่เป็นเป้าหมายที่ คิดว่าน่าจะไปบวชได้ เราได้พูดคุยกับผู้ปกครองของเด็กเรียบร้อยอยู่ที่กระท่อมริมภูเขานี่เห็นภูเขาสวยงามมากแล้วก็ ออกมานี่เป็นเส้นทางกลับแล้วเราจะกลับออกจากหุบเขานี้นี่หุบเขานี้สวยงามมากเลย ถ้าเราได้เด็กคนนี้ไปบวชเรียนนะนี่มาเยี่ยมบ้านเนี่ยหุบเขาเนี่ย เป็นหุบเขาที่สวยงาม เขตอำเภอคอนสารติดกับภูผาม่าน ชื่อว่าบ้านวังมุน
ภาคบ่ายเราได้อีกหนึ่งคน ผู้ที่จะบรรพชาเป็นสามเณรแล้วก็เรียนที่โรงเรียนสาธิตชื่อว่าเจษฎาศรี
คำม้วน
คำม้วนเจษฎาศรีคำม้วนอยู่บ้านโนนสะอาดอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมารับไปอยู่ที่วัด ในภูเขาก่อนแล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็กับพี่เนียนเสร็จเรียบร้อยก็จะนำไปส่งอีกครั้งหนึ่งใน อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จะนำไปรวมกันแล้วก็นำไปส่งที่โรงเรียนสาธิต บอกไหมบอกไหม สีไปก้อนเราบอกเขาสีเบา เรากำลังเข้าไปในหมู่บ้าน อยู่ในเขตอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเป็นหมู่บ้านที่อยู่ข้างกับ ภูเขาภูเวียง อุทยานแห่งชาติภูเวียงเป็นภูเขาใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปในหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปหาเด็กในหมู่บ้านนี้ ซึ่ง เป็นหมู่บ้านที่น่าจะได้
น่าจะได้เด็กสักคนหนึ่ง ก็เป็นเป้าหมายที่เราต้องการ เป็นช่วงสุดท้ายของวันนี้ก่อนที่จะกลับไปที่ขอนแก่น
เราอยู่ที่บ้านหนองเสาเล้าอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นอยู่ติดกับภูเขาอุทยาน แห่งชาติภูเวียง แล้วก็วันนี้มาที่บ้านของ เด็กชายอะไร
จตุรงค์ คูณแสนดี
จตุรงค์คูณแสนดีดูความสูงของเด็กอายุ 13 ปี เป็นนักบาสเกตบอลเป็นนักวอลเลย์แต่ว่าต่อไปนี้จะเป็นนักบิณฑบาตเป็นนักบินจะไปบิณฑบาตก็คือจะไปบวชเรียนที่โรงเรียนสาธิตมมร.อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย คุณย่าและคุณป้า ก็ แนะนำแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมารับไป